สวัสดีครับ ผมจา พนมครับแฟนๆ Workpoint ทุกคนครับผม สวัสดีครับ
ค่ะได้ร่วมงานหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
มีความรู้สึกภาคภูมิใจครับ แล้วก็คือน้อยมากที่จะได้มีโอกาสได้ร่วมกับ production ที่ใหญ่ๆ แล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ๆ แล้วก็ผู้กำกับเก่งๆ อย่างนี้ครับ
มีเครียดมีอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ <laughs> ไม่มีครับ มีแต่เรื่องที่สิ่งที่มันท้าทายแล้วก็สนุกครับ ผมมองว่าเป็นโลกของการเรียนรู้นะฮะ แล้วก็ได้ connection ได้เพื่อนใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆ
ที่นั่นกับที่นี่แตกต่างกันยังไงบ้างคะพี่
ในเรื่องของ
การทำงาน
การทำงานก็อุตสาหกรรมหนังครับ มันโปรเจกต์ใหญ่เงินทุนมหาศาลนะฮะ แล้วก็ทีมงานการถ่ายทำอะไรพวกนี้มันพร้อม แล้วก็เทคโนโลยี Visual Effect นะฮะ แล้วก็สถานที่ถ่ายทำที่ผมไปถ่ายที่เคปทาวน์เนี่ย มันคือโลกใหม่เลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือทะเลทรายอย่างทะเลทรายเราไม่เคยเห็นเลยบ้านเราไม่เคยมี
ร่วมงานกับนางเอกเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็สนุกดีครับ เขาเป็นคนที่แบบว่า friendly แล้วก็เป็นครอบครัวมากครับ แล้วก็เขาก็จะทำอาหารมาให้เราชิมเรื่อยๆ ทำงานกับเขาแล้วแบบมีสนุกสนุกด้วยนะฮะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อสู้อะไรพวกนี้ เทคนิคของฮอลลีวูด เทคนิคของของเรามั่งอะไรพวกนี้ฮะ
ผลกระทบโควิด สิบเก้า อะค่ะเราได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ครับ อย่างที่เห็นฮะ ทราบข่าวว่าโควิดมาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีการเลื่อน แต่ไม่เป็นไรครับ ก็อยากให้คนดูเนี่ยไปดูหนังเรื่องนี้ เพราะว่าคุณจะได้เห็นอะไรที่ใหม่ๆใหม่ๆกับการแสดงของผม
อย่างตอนนี้ครอบครัวของพี่เป็นยังไงบ้างคะที่ประเทศไทย
ก็ดีครับ เป็นกำลังใจให้ก็มีความสุขครับ
น้องๆล่ะคะลูกๆ
ก็ happy ดีครับ รอดู Monster Hunter อยู่เล่นเกม <laughs> เล่น Monster Hunter อยู่
ส่วนตัวพี่คาดหวังยังไงบ้างคะกับหนังเรื่องนี้
ก็ที่จริงแล้วเราทำหน้าที่ของเราได้สมบูรณ์แล้ว แล้วก็หวังว่าคนดูจะไปดูหนังกันเยอะๆนะครับ